สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร่พิชชาภานะครับก็ วันครั้งที่แล้วนะครับได้ทำคลิปไป มือใหม่หัดเลี้ยงกุ้งนะครับในกระชังน้ำใสนะครับแล้วก็ เป็นการถ่ายทำกลางคืนนะครับแล้วก็ มันมืดนะครับมันมืดทีนี้ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาถ่ายทำกลางวันนะครับให้คุณผู้ชมเห็นตัวกุ้งนะครับแล้วก็กุ้งเขาจะไปหลบอยู่ใต้กระเบื้องนะครับผมก็จะไปรื้อ กระเบื้องขึ้นมานะครับเพื่อที่จะจับตัวกุ้งมามาให้คุณผู้ชม ได้เห็นกันนะครับ สำหรับกุ้งก้ามกรามนะครับอายุ ที่ผมเอามาเลี้ยงนี่ก็ได้สิบสองอาทิตย์นะครับผมสิบสี่วันสิบสี่วันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูตัวขนาดไหนนะครับแล้วก็ วันนี้ ผมได้ไป เอาลูกกุ้งมาใหม่นะครับมาเพิ่มนะครับมาเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับ ก็จะทดลองเปรียบเทียบดูว่าระหว่างเลี้ยง ระบบน้ำใสกับน้ำธรรมดาน้ำบ่อธรรมดานะครับว่า แบบไหนตัวจะโตเร็วกว่ากันนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะครับที่ว่าอายุสิบสี่วันนะครับแล้วผมเดี๋ยวผมจะ ตักให้คุณผู้ชมดูนะครับ ก็ได้มีการ ลอกคราบไปอันนี้คือคราบของกุ้งนะครับเนี่ยครับ ลอกคราบไปสองรอบแล้วนะครับสองรอบ ตัวก็โตนะครับเดี๋ยวผมจะจับให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าไซส์ไหนนะครับ ตอนนี้น้ำก็เยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะได้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับก็ตั้งแต่เอา กุ้งมา เพิ่งจะเปลี่ยนถ่ายน้ำไปครั้งหนึ่งก็ประมาณอาทิตย์ละครั้งนะครับ ไม่ได้เปลืองน้ำมากมาย แล้วก็ ที่สำคัญนะครับจะเปรียบเทียบให้คุณผู้ชม ได้ ได้เห็นกันนะครับว่า กุ้ง น้ำใสกับน้ำบ่อธรรมชาติเนี่ยครับ แบบไหนจะโตเร็วกว่ากันนะครับ แล้วก็แบบธรรมชาติเนี่ย ผมเอามาทีหลังด้วยนะครับเอามาทีหลังรุ่นนี้ รุ่นนี้เลี้ยงน้ำใส ได้แล้วครับ โอ้โห กล้ามหลุดเลย อุ้ยนี่ตัวนี้เพิ่งลอกคราบนะครับเนี่ย ยังนิ่มๆอยู่เลยครับ เนี่ยครับตัวเพิ่งลอกคราบสีก็จะเข้มๆนะครับ สีก็จะเข้ม ไซส์โตโตขึ้นแล้วนะครับ ก็จะ ให้คุณผู้ชมได้เห็นตัวกุ้งที่รับมาเลี้ยง บางตัวก็จะโตไม่ทันนะครับ ผมสังเกตว่าตัวที่ขุ่นๆนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะขาดออกซิเจน เขาจะโตช้านะครับ หรือ ก็จะเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติของกุ้งนะครับเพราะว่าตอนที่เคยเลี้ยงบ่อดินนะครับก็จะมีตัวแบบ เขาเรียกว่ากุ้งจิโกนะครับพวกนี้แหละก็ขี้เกียจลอกคราบนะครับ ตัวนี้แข็งนะครับตัวนี้แข็ง นี่ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปให้คุณผู้ชมได้ดูตัวที่ผมนำมาใหม่นะครับก็ไซส์เดียวกันนะครับที่เอามาตั้งแต่แรกนะครับเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมมาดูบ่อนี้นะครับที่ ที่จะปล่อย อันนี้เป็นสีน้ำบ่อธรรมดาเลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้เป็นน้ำประปานะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดู ผมจะเลี้ยงกระชังนะครับสองคูณสาม บ่อบ่อแรกนะครับผมปล่อยไปหนึ่งร้อยตัวนะครับ ราคาซื้อมาก็ตัวละเจ็ดบาทถือว่าแพงนะครับถือว่าแพงแต่ว่าเราเอามาเลี้ยงเพื่อเป็นการศึกษานะครับ การเรียนรู้นะครับ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราซื้อจำนวนน้อย ถ้าถ้าจะซื้อจำนวนเยอะๆลงบ่อดินเยอะๆเราก็แนะนำว่าให้ไปติดต่อจากฟาร์มโดยตรงนะครับติดต่อจากฟาร์มโดยตรงก็จะได้ราคาถูกนะครับอันนี้ ผมผ่านพ่อค้าคนกลางเพราะว่า ซื้อจำนวนน้อยนะครับฟาร์มโดยตรงเขาก็จะไม่ ไม่เสียเวลามา ตักให้เรานะครับแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้ ได้ฟาร์มอยู่ใกล้ๆฟาร์มที่เขามีเวลาตักให้เรา เราซื้อจำนวนน้อยแล้วก็ได้ราคาดีก็ ก็ยินดีด้วยนะครับ อันนี้เอามา หางขาด หางขาด เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดู ไซส์นะครับ เปรียบเทียบก่อน กับตัวนี้เพิ่งจะลอกคราบไปที่เขาลอกคราบก็เพราะว่าเขาจะต้องการที่จะขยายตัวให้โตขึ้นนะครับ ให้โตขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมเปรียบเทียบดูนี่นะครับ ตอนที่ผมมาใหม่ก็รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวนี้โตขนาดนี้แล้วสองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์อันนี้คือสองอาทิตย์อันนี้คือเอามาใหม่นะครับราคา เจ็ดบาทนะครับ ความยาวเนี่ยครับเท่านิ้วก้อยเลย นะครับ อันนี้ก็จะปล่อยเป็นรุ่นสองนะครับปล่อยในบ่อน้ำบ่อดิน ธรรมดานะครับ แล้วก็ ให้คุณผู้ชมดู ตัวที่ ยังไม่ลอกคราบนะครับ ก็จะโตช้ากว่านิดนึงเนี่ยครับ ตัวที่ลอกคราบก็จะโตเร็วกว่าเนี่ยครับ เพื่อที่จะขยายตัวขึ้นนะครับอันนี้คือยังไม่ลอกคราบตัวนี้คือลอกคราบแล้วนะครับตัวก็จะนิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปปล่อยก่อน อันนี้เป็นการแบ่งปันให้คุณผู้ชมนะครับแต่ว่าแนะนำว่าอย่าอย่ารบกวนกุ้งมากนะครับ เนี่ยครับไซส์เล็กๆนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อน้ำธรรมชาตินะครับตาม บ่อน้ำของเราทั่วไปนะครับ ส่วนบ่อแรก เป็นน้ำประปานะครับน้ำประปาตั้งแต่เอามาเลี้ยงเลย ยังไม่มีตายสักตัวนะครับ เลี้ยงน้ำประปานะครับไม่มีตายสักตัวการให้อาหาร กุ้งบ่อกระชังสองคูณสามกุ้งบ่อแรกหนึ่งร้อยตัวนะครับให้อาหารไม่เกินหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเช็คอาหารด้วยนะครับถ้าอาหารเหลือตักออกนะครับแล้วก็ลดอาหาร นะครับ ก็อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบตัว รุ่นสองนะครับรุ่นสองร้อยห้าสิบตัว เห็นตัวกุ้งไหมครับ ออกซิเจนไม่ได้ให้ตลอดนะครับ ก็แนะนำว่าหลังฝนตกเลยอากาศจะปิดนะครับควรให้ออกซิเจนทันที นะไม่งั้นกุ้งน็อกตายนะครับ ผมเลี้ยงกุ้งฝอยอยู่บ่อบ่อดำนะครับ อีกบ่อหนึ่งเป็นบ่อแบบนี้แหละครับเป็นบ่อแบบนี้แต่ว่าเป็น อีกบ่อหนึ่งนะครับเลี้ยงกุ้งฝอยฝนหยุดนะครับ ไม่ได้ให้ออกซิเจนตายเกือบยกบ่อเลยนะครับอันนั้นเป็นน้ำประปานะครับ ทีนี้ ผมจะมาเลี้ยงน้ำ น้ำบ่อธรรมชาตินะครับสีก็จะ ไม่ใสแต่ว่า จริงๆแล้วสีใสกว่านี้นะครับผมเอาดินไปใส่ไว้ตรงตรงท่อนะครับ เพราะว่ามันซึมออกผมก็เลยไปปิดไว้ก็เลยขุ่นนิดนึงเนี่ยครับกุ้งมาเกาะ ต้นบัวละ จะจดบันทึกไว้นะครับวันนี้วันที่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับไซส์เล็กขนาดนี้นะครับประมาณนิ้วก้อยนะครับแล้วอ้าวไม่ถึงนิ้วก้อยสิ ใช่ไหม นะครับเปรียบเทียบ แล้วเดี๋ยว อีกสองอาทิตย์จะให้คุณผู้ชมได้ดู อ่า กุ้งไซส์นี้นะครับการ กี่วันได้ขายนะครับก็เลี้ยงไปไม่ไม่เกินสามเดือนนะครับสองเดือนกว่าๆก็จะได้จับขาย นะครับราคาก็ตามพื้นที่ตามท้องถิ่นนะครับกิโลก็ สองร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะให้เลี้ยง สักห้าเดือนหกเดือนก็ราคาก็จะแพงขึ้นนะครับสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยแล้วแต่ขนาดไซส์นะครับคัดไซส์ขายนะครับ ก็ เดี๋ยว ผมจะ มาถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆ มาแบ่งปันกันความรู้กันนะครับในการเลี้ยงทดลองเลี้ยงกุ้งฝอยในกระชังนะครับ ก็สามารถ เลี้ยงไว้เพื่อเป็นประกอบอาหาร ช่วงเทศกาลได้นะครับ แต่ก็อย่ารวมตัวกันมากนะครับเพราะช่วงนี้โควิดนะครับผมก็ ผมจะเลี้ยงไว้ช่วงเทศกาลเอาไว้ กินคนเดียวนะครับผมไม่อยากรวมตัวกับใครนะครับ ก็ อ่ามีคุณผู้ชมท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าเลี้ยงให้สำเร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวมากินด้วยนะครับ <laughs> ก็ผมฝากก็ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามนะครับผมก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมารายงานความคืบหน้าเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม